คุณค่ะ
เร็วๆ เออ โอ้ยางสวยๆเอาไหมไปยางมาไหมเบิ่งกระดูกโอ้ย
ไม่ยางคือผัวไส้เถอะหลานคอยไม่เอา
ยางสวยๆ
เออแบบมิดแกนมิดแกน
เออโอ้ยกูเมื่อย
หนูบ่ถนัดค่ะ
ดูว่าถนัด
เอาใหม่ สวัสดีค่ะ น้องอาอายศักกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เมื่อตอนนี้มาเป็นลูกหลานชาวอุดรไป
เป็นแล้วค่ะ
เรียนอยู่โรงเรียนใดลูก
บ้านหยังก็ยาย
บัดคอดอนแคบ
ว้าย
อุ้ยกูอยู่
เรียนอยู่โรงเรียนบ้านขอดอนแคนค่ะ
อำเภอเพชรปะได้กระแยกน้ำกูเนาะ
จ้าอีหลาขอบคุณพี่น้องนะลูก
ค่ะอีหลาน้อยขอขอบคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนนะคะ
จ้า
ค่ะ
กำลังใจจากพี่จากน้องขอบคุณหลายๆครับฝากน้องอาอายนะอีกจักหน่อยหนึ่งก็สิออกซิงเกิลมาอีกเด้อนะครับฝากพี่น้องเอาบักลาเว้าเนี่ย
สวัสดีครับ ผมน้องกังฟูนันทภูมิครับ ลูกหลานพ่อพ่อแม่แม่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
เอายับจังหนึ่งคือว่าอยู่หนองบัวซ้อ
อันมีหลายบ้านครับ
โอ้ย มาหลายเจ้ากินข้าวหลายเฮี้ยนตัวนี้ ฝากศิลปินตัวน้อยๆครับพี่น้องหลายคนก็สีมองว่าบอสโนหากินน้ำเล็กน้อย กระสร้างเจ้าสีมองครับ
เอาแม่เพิดฝากมาให้
<laughs> เอียง ให้ยัง
ร้านป้อมบิวตี้
ร้านป้อมบิวตี้
เพิดฝากเอาตีบมาให้แฟนคลับโตยง
เพื่อนขายหยัง
เพิดขายเครื่องสำอาง
ตี
ขายเครื่องสำอางบ่ต้องห่วง
เออ
ไปซีเทือข่อยบ่ได้เด้วข่อยอยากได้แจ็คเทือ
<laughs>
ขาดตลาดดีดีร้านป้อม
อีหล่ะที่บอกหยังกับพี่น้องบ่ลูกมื้อนี้เวลามีจำกัดพี่น้องอยากถ่ายรูปกับหลานพี่น้องย่างออมไปหลังเวทีได้เลยนะครับเด้อนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าหลานบ่ได้จับโทรศัพท์น้ำพี่น้องเกิดมาถ่ายรูปบ่เป็นอย่างเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น
เออ ยังล่ะ
เมื่อนั้นมีคนมาขอถ่ายรูปน้ำหลาน
อ๋อ
ใส่ไอโฟน16ผู้ละพี่น้องบริเดโทรศัพท์ให้หลานหลานจับเอาโทรศัพท์ปุ๊บ
เออพอจับขึ้นปั๊บเปิดขึ้นมิตรหนังโปออกลา
โอ้ย มันบ่เป็นเขตนั้น
ตี
เออหลานเมื่อหลานหน่อยก็โทรศัพท์เลยเฮ็ดโทรศัพท์เพิ่นเฮียเพิ่นแตก
จากกูคือขึ้นไปแต่แนวเดียวบู <laughs>
แม่นแล้วเจ้าจิตใจเริ่มบ่บริสุทธิ์
อีหลามียังบอกกับพี่น้องอีกบ่
จักจ้ะ
<laughs> จาก
เบิดคำสีเว้า หนูร้องได้แค่นี้
<laughs> แม่
เออ
เจ้าเป็นหัวหน้าวงอีหลีเตี่ย
เป็น
เป็นระดับผู้บริหารอีหลีเตี่ย
ให้คุยว่าจังใดขัน
เอาเป็นหยังคือบ่หาใส่สุดอีดีเน็บยังคือเอาสกอตใบไม่เฮ็ดเสือซะดิ
มึงเห็นเป็นสกอตใบตี
อุ้ยสกอตไปแนวล่างจานคอยก็คักนี่แล้ว
ปัดอีหาตัวละ5,000ผุนดีนี่
ใช่ป่ะ
มึงยังมองเป็นสกอตใบอยู่ติคันว่ามึงเป็นสกอตใบแมันบ่เอาเสียกูไปล้างถ้วยเลยไปเอาว้าย
เออ
เพชรอีหลีไหมอีหลีไหม
เอาข่อยแม็กมากตัวโคตรเบาใส่
ยาย ยาย เมื่อกี้อ่ะอันนี้รุดเต็มเลย
เอานะครับขอบคุณคำขึ้นนี้ครับดีใจหลายครับเหตุวงมา5 ปี 6 ปีนะครับบ่คิดว่าสิมีโอกาสได้มาเล่นสถานที่แห่งนี้นะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตตอนนี้เป็นจริงแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณคุณพ่อตีน้องแล้วก็ขอบคุณคุณอาสมชายด้วยนะครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับพร้อมกับบอสโนพร้อมกับทีมงานได้มาทำการแสดงณสถานที่ตรงนี้และงานอีกหลายๆงานที่คุณพ่อตีน้องแล้วก็คุณอาสมชายครับมอบให้ หมอลำเสียงวิหกอีกเป็น10งานต่อฤดูกาลบ่ธรรมดา
ป่านนั่น
นะครับกราบขอบพระคุณคุณพ่ออย่างสูงนะครับและก็ขอบคุณพี่น้องที่ไม่กำลังใจสุผู้ทุกคนขอเสียงคนถือเลขในเร็ว โอ้ถือหลายอยู่ตัวดี
เฮ้อ
โอ้
ก็อยากห้องอยู่
ว่าทำไมฮะ เออ
กระแทกไปนะ
เออ
ซื้อ61เน
เออ
อัน ซื้อ43เน
เออ
ใจเคือง
เออ
แล้วว่าสิขายโคตรพอมันยังสิได้คอยมา ว่าศูนย์เถอะ
เอาคือว่างวดหนึงเขาโกง
ฮะ
คือว่างวดหนึงถือเลขแล้วเขาโกงบ่ได้เงินคือว่าไปแจ้งตำรวจ
ไผ่
เธอน่ะล่ะ
ว่าไปแจ้งแล้วตัว
ตี
เออเสียถ้าข่อยเสียถ้าเขา
เป็นหยัง
ซื้อใต้ดินเนาะผิดกฎหมาย
ตั้งว่าไปเนาะนะครับจังได้กะขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องอีหลามาบอกกับพี่น้องลูกเวลามันมีหน่อยเร็วๆอีพ่อสิออก